ใช่ใช่ใครอยากเป็นบ้างเอ่ย
บางทีอาจจะไม่เปียกก็ได้นะอาจจะไม่เปียกแน่
คุณบอกว่าบางทีใช่ไหม
ไม่เปียกแน่นอนครับถึงผมจะมั่นใจว่าไม่เปียกแต่ก็ช่วยถอดไม้ออกจากอกก่อนนะครับ
อ๋อครับ เอ๊ะไงงั้นเล่าโธ่
อ่าช่วยถอดนะครับของแพงครับ
ตัวหนึ่งแพงเหมือนกันนะ
แล้วถอดไม้ฮะ
ถ้าเกิดเปียกอย่างมากก็แค่นิดหน่อยเหมือนตอนที่ชู่นั่นแหละครับใช่ไหมครับ
เอางั้นเลยเหรอครับโอ้
อ๋อเหรอเออไหวไหม
เสียแค่นิดเดียว
แหมทำตัวไม่ถูกกันเลยนะครับเนี่ย
ครับตื่นเต้น
มันก็เปียกเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
เออก็นายไงรายต่อไปน่ะ
แหม ให้แรงใจกันเหลือเกินนะเนี่ย
เออ
ถามหน่อยระหว่างเต่าไหกับไรเส้นฝ่ายไหนเข้าวงการก่อนกัน
เฮ้ยก็ต้องเต่าไหซี่เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วนี่นาจริงไหมล่ะ
แหมพูดได้เต็มปากเชียวนะพ่อเต่าเอ้ย
ฮ่าถึงผมจะคลานช้าแต่ก็ไวพอตัว
แน่
อ๋อเหรอ
ครับแหมมีโมด้วย
แบบนั้นแหละ
เอาใจสู้
เอามาระวังระวัง
เกาะให้แน่นๆนะอืม
เออ
โอ้ยปีนยากจัง
เออเกาะแน่นๆไว้
ขาขา
เลยเนี่ย
เออ
ขาด้วยครับขาขา
ปีนยากมากเลยครับเนี่ยโถให้ตายสิ
หนีบให้ดีอืม
เอ๊ะ
ขอลงแบบทีเดียวสุดทีเดียวเลยนะครับ เกาะลงมาด้วยสินะครับเนี่ย
ใช่
เหมือนวิธีทำอาหารแบบแอฟริกาเลยนะเนี่ย
ตรงนี้เกาะลงมาด้วย
อ่าช้าช้าช้า
ใช่
ครับเฮ้ย
ช้า
แล้วแล้ว
เออจะลงแล้วลงแล้ว
เออ
ถึง
เออ
ย่อไปเลยนะเนี่ย
แล้ว
หวังว่าคงจะไม่ต่ำเกินไปนะ
ฮะ
เริ่มลงน้ำแล้วล่ะดูสิ
ครับ
ฮะดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะลง
อ่า
เอาลงอีก
ระวังครับอ่า
ลงแล้วน่ะ
เฮ้ย
ต่ำ
ต่ำกว่านี้
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
กว่านี้อีกได้ไหมอ่ะ
เปียกยัง
ต่ำกว่านี้ไหวไหม
อ่าลงไป
ลงต่ำกว่านี้
เล่า
ต่ำมานี่ไหวไหมต่ำมา
อีกได้ไหมครับ
เอาลงเลย
นี่ไหวไหม
โอ้ย
อ่
อีกนิดนึง
ครับผมจะไม่
า
อีกนิดนึงอ่ะนะลงแล้วลงไปอยู่ใน
ไหวแล้วครับ
เออต่ำมาอีกต่ำมาอีก
น้ำแล้ว
เห็นแล้ว
เออ
ผมจะไม่ไหวแล้วนะเอ้ย
เริ่มเป็นรูปกางเกงแล้วอะตอนเนี้ย น้ำไม่เข้าด้วยดูดิ
เออผมจะไม่ไหวแล้วช่วยด้วยเออ
สุดยอดเลย
ลงได้
โอ้ย
โอ้
อีกเยอะเลย
หวาดเสียว อ่ะ
ลงไปตั้งเยอะเนี่ย
ทีนี้ปล่อยมือทีละนิดได้ไหมครับ
เยอะ
อุ้ยลงไปเยอะแล้วนะ
ปล่อยเหรอ
ลองปล่อยมือดูดิครับ
มันจะไม่ไหวจริงๆแล้วนะ
แหม
ปล่อยเลยปล่อยมือ
เออ เฮ้ย
จะมิดแล้ว
ปล่อยมือได้แล้วปล่อยปล่อยเออปล่อยเลย
ปล่อยมือเหรอ ปล่อยปล่อยมือปล่อย
ค่อยๆช้าๆเบาๆ
จะมิดแล้ว
มือนะปล่อยมือ
ค่อยๆปล่อย
เกาะมา
อ่าอ่าอ่า
แหมเหมือนนอนบนฟูกนิ่มๆ
ขึ้นได้หรือยังอ่ะ
เกาะ
แหม
เลยนะ
ไม่ไหว
อ่าดูสิ
เออเป็นไง
เดี๋ยว
อ่า
โอ้มองจากด้าน
โอ้หมดแรง
ขึ้นหรือยังครับ
บนนี่เหมือนกับมาริลีนมอนโรเลยนะเนี่ย
แขนละ โอ้เย้ย
จมไปขนาดนี้เนี่ยนะโอ้โห
เอาละขึ้นได้แล้ว
ยัง
เออ
คราวนี้จังลอง
ไงเนี่ย
โอ้ว้าว
แตะหลังดูหน่อยดิครับเปียกไหม
ไหน
ดูสิไม่เปียกเลยด้วยอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่เปียกเลยจริงๆอะ
อ่
จมไปขนาดนั้น
จริงๆนะหลัง
า
ยังไม่เปียกเหรอ
ก็ไม่เปียกเลยอะ
ครับตอนนี้เมื่อย
เออ
เนี่ยดูสิ
แขนเกาะไม่ไหวเกาะไม่ไหวแล้วครับโอ้ย
นี่ไง นี่ไง ไม่เปียกจริงๆด้วยอ่ะ
ขนเข้าปากด้วยครับพี่ครับโอ้ยเดี๋ยว
แอบร้องไงแอบ
ขน ขนมันเข้าปากเบื่อ
เอาร่วงเลย
อ้าวบอล
อ้าว
โอ้ย
ว้า
ร่วง
โอ
โอ้
แหม
้
ทำอีท่าไหนอะเนี่ย
โหย
ร่วงจนได้
โอ้
สำลักน้ำ
ทำอะไรของนายเนี่ยฟูจิวระ
โอ้ โอ้บอกแล้วไงว่าเกาะไม่อยู่แล้ว
ตายตายตาย
แถมขนจะเข้าปากด้วยเข้าทั้งจมูกอีกอ่ะก็จะไปหายใจกันได้เฮ้ย
ก็บอกให้ค่อยๆหย่อน
จะรู้ก็ไม่แปลกหรอกเฮ้ยโธ่
ดันทิ้งตัวลงไปเอง
ทำกันอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แต่ว่าคุณเต่าหายแต่แค่แต่นิดเดียวก็เปียกแล้วอ่ะ
อ่าเปียกด้วยงั้นเหรอ
เออ
น่าจะปีกนางฟ้านะ
เปียกเหรอสุด